พ่อเป็นคนไม่กลัว พ่อมันจิตแข็งไม่กลัวแต่เขาก็อารมณ์เหมือนว่าเจอยายเนี่ยใส่ชุดนี้แหละค่ะผ้าถุงเสื้อคอเป็นยายหัวฟูเดินวน วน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 มุ้งแล้วก็กลายเป็นแมวหนูเข้าไปที่แรกก็เป็นแมวหนูแล้วแมวหนูมันติดพ่อชอบนอนกับพ่อพ่อเขาเรียกมันเข้า พอเข้าไปเป็นยายกระโจนใส่
ก่อนหน้านี้ที่เขาจะเข้าโรงพยาบาลเมื่อประมาณย้อนไปประมาณปีถึง2 ปีเขาก็ปกตินะที่ว่าร่างกายเขาแข็งแรงที่เขายังไม่ได้ป่วยก็คือปกติเหมือนเราทุกอย่างแต่พอเข้าโรงพยาบาลรอบล่าสุดอะไรเนี่ยเขาก็เหมือนเขาอาการแย่ เขาก็เลยแบบว่ามีพฤติกรรมแปลกๆอยู่ๆเขาก็ไม่เดินเองไม่เดินเองก็ขาก็เลยรีบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลางคืนเนี่ยพอหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่นอน เขาก็จะเรียกคนนู้นเรียกคนนี้เรียกอะไรบางวันก็โวยวายบางวันก็ไม่ได้โวยวายมันเหมือนแบบ ไม่ใช่ย่าเรา ใช่คิดว่าเป็นปอบ เพราะว่าที่ฝันน่ะจะคือคล้ายๆกันจะเห็นคนแก่หัวฟูผอมเล็บยาวดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กระโดดไม่เดินทุกคนฝันก็คล้ายๆกันก็เลยคิดว่าเป็นปอบ แล้วพอไปหาพระหาอะไรพระเขาก็ดูแบบว่าเหมือนพี่สาวของเขาที่ตายไปไม่อยู่กับเขาเหมือนแบบว่าอาฆาตแค้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยากจากที่พระดูนะคะ
เราก็คือจะไปทางพระก่อนเพราะว่ามันมีทั้งคนเชื่อไม่เชื่อใช่ไหมพี่แล้วเราแบบทำอะไรเราก็ไม่ค่อยกล้าบอกหรือกระเตกกระตากก็จะไปกันเงียบๆเอารูปยายไปเอาบัตรยายไปปรึกษาพระอะไรแบบนี้พี่เขาดูบัตรเสร็จเขาบอกว่ายายมีเชื้อสายมอญไหม ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามีไหมแต่พอเรากลับมาบ้านถึงรู้ว่าแม่เขาอะเชื้อสายมอญ พระก็แนะนำมาว่าของที่เขาได้ให้ไว้อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่พี่สาวเขาให้ไว้ให้เอาไปเผา เอาไปเผาไฟให้หมด เราแบบกลัวที่อยู่กับเขาอะจะมาหาพวกเราเพราะเรามั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่เขา ช่วงที่ท้องอะค่ะ ก็คือจะเจอยายนะคะมาขอมาลูบท้องมาขอลูกเราก็สู้ได้ตลอดเราก็แบบเหมือนมีพระมีอะไรมาช่วยในฝันตลอดแล้วที่เจอหนักก็จะเป็นแม่ตอนที่คลอดลูกออกมาแล้วยายนอนนี่เรานอนแบบไม่ได้ห่างค่ะเว้นกับยายนิดเดียวแม่ก็จะเจอเป็นยายเนี่ยกระโจนไปล็อกคอแม่แล้วก็แบบ จะบ้วนอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ พ่อเป็นคนไม่กลัว พ่อมันจิตแข็งไม่กลัวแต่เขาก็อารมณ์เหมือนว่าเจอยายเนี่ยใส่ชุดนี้แหละค่ะผ้าถุงเสื้อคอเป็นยายหัวฟูเดินวน วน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 มุ้งแล้วก็กลายเป็นแมวหนูเข้าไปที่แรกก็เป็นแมวหนูแล้วแมวหนูมันติดพ่อชอบนอนกับพ่อพ่อเขาเรียกมันเข้า พอเข้าไปเป็นยายกระโจนใส่
ไม่ฝันแต่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้
อืม
แต่เห็นบ่อย
เขามาให้เห็นเป็นยังไง
เป็นคนแก่หัวงอกงอก
อืม
แต่ผมจะแค่ปะบา
อืม
เห็นอย่างนั้นน่ะ
อืมเขามาทำอะไรพ่อ
มาเลาะดูเฉยๆ